สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเรามาพบกับช่องปลาทูทอดวันนี้ก็จะมาเล่น free fire ให้ทุกคนดูกันนะ อันนี้จะเป็นรหัสน้องนะคะส่วนน้องก็จะเล่นรหัสเรา มาแพท3หรอ
ธรรมดา บอกแล้วไงว่าแพท3
เดี๋ยวเราก็ต้องขออนุญาตออกไปตรงที่ ไม่มีเสียงรบกวน อ๋อนี่ก็จะเป็นตัวน้องนะคะแล้วก็ขอรับของก่อนว่ามีอะไรเข้ามาใหม่บ้าง คือก็มีเยอะอยู่นะ อะไรที่เข้ามาใหม่อะ เราก็จะมาฝากทุกคนติดตามช่องเราหน่อยนะคะ เดี๋ยวก็จะขึ้นให้ดูนะคะ ว่า ช่องเป็นยังไงเนาะ ก็ เดี๋ยวจะเอาขึ้นให้ดูเลยนะคะ ก็คือช่องนี้นะคะ ก็ อยากให้ทุกคน ฝากไปติดตาม ก็จะมาแต่งตัวใหม่กันนะทุกคน มีอะไรให้ทำบ้าง ทุกคนเลย เดี๋ยวเราก็จะไป คือเล่นรหัสน้องเป็นอะไรที่ดีที่สุดเพราะว่ารหัสน้องคือแบบเงินอะไรเยอะไปหมดเลยแล้วก็สามารถสุ่มได้ด้วยนะคะเพราะว่าน้องอนุญาต70 ใบโอ้ สุ่ม5 ครั้ง 2 3 4 5 ว้าว โอ้ ได้สกินปืนถาวรเหรอ โอ้ my god เดี๋ยววันนี้ก็จะมาเล่นเป็นโหมด 4-4 ก็แล้วกัน แล้วก็คือเมื่อกี้พูดไปนานมาก
Oh man, I should have finished those deep fried chicken wings from last night.
ทีนี้ก็จะมาเล่นโหมด 4-4 ให้ทุกคนดูกันนะคะ
Oh man, I should have finished those deep fried chicken wings from last night.
เดี๋ยวจะพูดอะไรเนี่ยปิดเสียงได้ไหมเนี่ย
I'm starving.
ทุกคนมันปิดเสียงตรงไหน มาคุณตาเรียก
I trained myself for this on Bermuda.
ก็รีบ โอเคนะคะก็ได้ปิดเสียงไปที่เรียบร้อยก็คือเมื่อกี้ปิดเสียงอันนี้แล้วก็ โอ้ my god แล้วก็ไป ก็คือทุกคน ให้ทุกคนติดตามเลยนะอันนี้คือช่องแรกนะ คือช่องแรกก็แอะแล้วนะคะ ก็จะมาเล่นกากๆให้ทุกคนดูกันนะคะ คือเครื่องนี้แหลกมากแหลกแบบโคตรแหลก
Showtime.
คือแหลกจริงอะไรจริง มากับผม ผมพาตายนะครับ
First blood. Triple kill.
โอเคเดี๋ยวไปปิดเสียงเพื่อนก่อนเพื่อนก็แบบ พูดดีจริงๆเดี๋ยวคนก็ถ่ายคลิปอยู่อะ แหลกแบบแหลกชิบชิบ แหลกแบบขี้จะแตก ขี้จะแตกแล้วทุกคนแหลกมากเลยครับ แล้วกูจะมาทำไมเนี่ย แต่บ้านเพื่อน
Triple kill.
ทุกคนเราวิ่งไปไม่ทันเนาะ เดี๋ยว โกสี่ โกสี่เจอบอท
Resources here.
บอทอยู่ ใน 44นะ
Good job.
ครับ
I want it, thanks. Good job.
บอทในแมป44ไม่รู้จะซื้อเห็ดทำไม
คือบ่เมียนออกบ้านซ่านบ้านช่อง ฮะ เนี่ย
เดี๋ยวเก็บ เพื่อนรัดเต็มเต็มทุกคนเพื่อนรัดแบบรัดทุกคนเห็นไหม
Triple kill.
รัดแบบเต็มคาราเบล
ต้องทำแบบนี้สิ โอเค
นี่
เนาะ หลาย
Resources here.
แม่หนูกำลังถ่ายคลิปอยู่แม่ ถ่ายคลิปลง TikTok แม่
Resources here. Good job.
TikTok อะไรล่ะการ์ตูน
Resources here. Resources here. Thanks.
ใส่ให้เบิ่งแน่
Resources here.
ไปเลยค่ะทุกคน หูขี้หูดัก เอาทุกคนตัวมันอยู่ไหนอะ
Double kill.
เพื่อนรัด เพื่อนรัด มันขึ้นสัญลักษณ์แล้วรัวๆเลยนะคะ ทุกคนเราเสียใจมากเลยโดนลัด แม่มา ดูสิแม่มาขึ้นแพทตีน้ำแล้วนะ แล้วก็พาน้องขึ้นแพทนะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะคะ
แม่ก็จะใส่
บ๊ายบา
รักคลิปกูด้วย
ย จาก
ได้บ่เนี่ย
ช่องปลาทูทอดทอดทอดนะคะ
นะคะถ่ายรูปไปเลย